และนี่คือตัวอย่างเสียงสัญลักษณ์ SOS ค่ะ หากคุณกำลังถูกคุกคาม และอยู่ในสถานการณ์ที่ส่งเสียงไม่ได้ ให้คุณทำสัญญาณมือ เพื่อขอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ กระพริบตา ทีนี้คุณก็ตั้งขวดพลาสติกและกระป๋องทิ้งไว้กลางแสงอาทิตย์ จนได้ปริมาณน้ำดื่มที่ต้องการได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูวิธีเอาชีวิตรอดจากเกาะร้าง ในหนังเรื่องคนหลุดโลกกันค่ะ คอหนังเอาชีวิตรอดหลายคนคงเคยได้ดูเรื่องนี้กันมาแล้ว ฉากแรกเลยในการเอาชีวิตรอดของเรื่อง เริ่มต้นตั้งแต่เครื่องบินตกเลยค่ะ เป็นฉากที่เครื่องบินกำลังจะตก แล้วนักบินมีสติดีมาก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราควรจะมีในทุกสถานการณ์เลยค่ะ กัปตันได้บอกให้พระเอกนั่งลงแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ บอกให้พระเอกใส่เสื้อชูชีพ และยังไปหยิบกระเป๋าเรือยางให้พระเอกกอดไว้ด้วย ซึ่งหลังจากเครื่องบินตกลงไปในทะเลแล้ว พระเอกก็ได้เปิดกระเป๋าเรือยางออก พอเรือยางพองตัว มันก็ดีดตัวเองขึ้นเหนือน้ำทันที พระเอกที่เกาะเรือยางเอาไว้ ก็ได้ลอยขึ้นเหนือน้ำตามไปด้วย ฉากที่2ในตอนที่พระเอกตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองได้มาอยู่บนเกาะร้าง เขาก็ได้เขียนข้อความตรงชายหาดคำว่า Help ที่แปลว่าช่วยด้วย ซึ่งนอกจากนี้เรายังมีเทคนิคขอความช่วยเหลือที่ใช้กันแบบสากลหลายรูปแบบเลยค่ะ ตั้งแต่การใช้ภาษามือ หากคุณกำลังถูกคุกคาม และอยู่ในสถานการณ์ที่ส่งเสียงไม่ได้ ให้คุณทำสัญญาณมือ เพื่อขอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นเพื่อแสดงนิ้วทั้งหมดของคุณ เหมือนกับว่าคุณกำลังแสดงเลข 5 นำนิ้วโป้งแตะฝ่ามือคล้ายกับชูนิ้วเลข 4 จากนั้นพับอีก 4 นิ้วที่เหลือ ทับนิ้วโป้งและค้างเอาไว้ค่ะ ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือด้วยการกระพริบตา หากการพูดว่าช่วยด้วย อาจยิ่งทำให้คุณไม่ปลอดภัย แต่คุณสามารถกระพริบตาเพื่อขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เป็นการกระพริบตาด้วยสัญญาณ SOS โดยกระพริบเร็วๆ 3 ครั้ง กระพริบช้าๆ 3 ครั้ง แล้วกระพริบเร็วอีก 3 ครั้ง ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือด้วยเสียงเคาะและขูด การเคาะให้เกิดเสียงเป็นวิธีที่ดีในการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือในพื้นที่จำกัด เมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์ไม่คาดคิด ลองใช้มือเคาะบนหน้าต่างหรือท่อ ด้วยสัญญาณเสียง SOS ดูค่ะ เสียงสั้น 3 ครั้ง เสียงยาว 3 ครั้ง และเสียงสั้นอีก 3 ครั้ง และนี่คือตัวอย่างเสียงสัญลักษณ์ SOS ค่ะ ต่อมาพระเอกก็ได้กินมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวเป็นอาหารค่ะ และมีอยู่ฉากหนึ่งที่พระเอกได้กินน้ำค้างตามใบไม้ ซึ่งก็คงจะน้อยมาก แต่ก็ไม่ได้มีทางเลือกมากใช่ไหมล่ะคะ ถึงแม้จะอยู่กับน้ำทะเล แต่การกินน้ำทะเลก็ยิ่งจะทำให้คุณตายเร็วขึ้น แต่เรามีวิธีเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นน้ำดื่มมาฝากค่ะ คุณสามารถสร้างอุปกรณ์แยกเกลือจากแหล่งน้ำเพียงแหล่งเดียวอย่างทะเลได้แล้ว หากคุณมีขวดพลาสติกและกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องน้ำอัดลม ให้คุณปิดฝาขวดพลาสติกไว้ แล้วตัดก้นขวดออก ตัดด้านบนของกระป๋องน้ำอัดลมออก จากนั้นพับปลายขวดพลาสติกที่ตัดก้นออกไปแล้วเข้าด้านใน พยายามพับเข้าไปให้เป็นร่อง รองน้ำสูงราว 2 นิ้ว ตักน้ำทะเลใส่กระป๋องน้ำอัดลม มาวางบนพื้นที่มั่นคง แล้วนำขวดพลาสติกมาครอบกระป๋องไว้ ความร้อนจะทำให้น้ำทะเลระเหยเป็นไอ เกาะด้านบนของขวด แล้วรวมตัวกันกลายเป็นหยดน้ำ โดยที่เกลือจะหลงเหลืออยู่ในกระป๋องค่ะ เมื่อหยดน้ำก่อตัวบนผิวขวดพลาสติก มันจะไหลหยดลงร่องรองน้ำที่พับไว้เอง ทีนี้คุณก็ตั้งขวดพลาสติกและกระป๋องทิ้งไว้กลางแสงอาทิตย์ จนได้ปริมาณน้ำดื่มที่ต้องการได้เลยค่ะ อีกฉากที่พระเอกพยายามจับปลา แต่ก็ดูเหมือนจะจับไม่ได้ ฉากนี้เรามีทริคในการแทงปลาด้วยฉมวกมาฝากด้วยค่ะ ให้คุณเดินลุยน้ำตื้นแล้วยืนนิ่งๆ ปลาจะว่ายเข้ามาหาคุณเอง หากคุณไม่เคลื่อนไหวให้เห็นว่าเป็นนักล่าในน้ำนิ่งนั้น ให้โยนใบหญ้าหรือเศษวัสดุที่หาได้แถวนั้นลงบนผิวน้ำ เมื่อปลาว่ายเข้ามาใกล้ มันจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแมลง แล้วว่ายเข้ามาฮุบ ฉากเอาชีวิตรอดต่อมา เป็นฉากที่พระเอกกำลังพยายามก่อไฟค่ะ ในฉากนี้พระเอกคุ้ยทรายให้เป็นร่อง แล้วเอาไม้วาง เอากาบมะพร้าวมาเป็นเชื้อเพลิง ยัดไปในร่องไม้ แล้วใช้ไม้อีกอันมาถูด้วยความแรง จนเกิดควันขึ้นค่ะ พอเกิดควัน พระเอกก็รีบเป่าลมใส่เชื้อเพลิง จนกระทั่งไฟติดค่ะ ฉากเอาชีวิตรอดต่อมา เป็นฉากที่พระเอกพยายามสร้างแพไม้ค่ะ พระเอกเริ่มตัดต้นไม้เพื่อนำมาสร้างแพให้ได้ขนาดพอดีกับตัวของเขา และก็ตัดเปลือกไม้มาทำเป็นเชือกค่ะ พระเอกได้ใช้เศษซากอะไรบางอย่างที่ลอยน้ำมา มาใช้เป็นใบเรือ ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลตามที่พระเอกคิดเลยค่ะทำให้เขาฝ่าพายุคลื่นทะเลลูกใหญ่มาได้ จนลอยมาอยู่กลางทะเลในที่สุด แม้จะทุลักทุเลไปบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ยังโชคดีค่ะ ในที่สุดก็ได้เจอกับเรือขนส่งสินค้าลำใหญ่ที่แล่นผ่านมาพอดี จากที่ติดอยู่บนเกาะมา 4 ปี สุดท้ายพระเอกก็รอดชีวิตได้กลับบ้านสำเร็จค่ะทุกคน จบไปแล้วกับหนังเอาชีวิตรอดจากเกาะร้างเรื่องนี้ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปหาดูกันได้เลยนะคะ เรื่อง Cast Away คนหลุดโลกค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ